ส่วนลีลาการตัดทุเรียนและลีลาการรับลูกทุเรียนจากคนตัดและก็โยนลูกทุเรียนลงมาจากต้นและรับด้วยกระสอบป่านนั้นพริตตี้สาวกลุ่มนี้ทำได้เนียนเหมือนมืออาชีพต้องบอกว่าไม่แพ้ชาวสวนทุเรียนเลยทีเดียวแถมยังโยกย้ายส่ายสะโพกเป็นจังหวะในการรับลูกทุเรียนอีกด้วยสร้างสีสันความสนุกสนานให้กับเจ้าของสวนและบรรดาคนงานสวนทุเรียนที่พากันเหน็ดเหนื่อยกับการทำสวนมาตลอดทั้งปีหายเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียวขณะเดียวกันลีลาการขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างหรือว่าซาเล้งขนเข่งทุเรียนของพริตตี้สาวกลุ่มนี้ลีลาก็ไม่แพ้มืออาชีพเลยทีเดียวซึ่งการขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างหรือว่าซาเล้งหากไม่ชำนาญหรือคนที่ไม่มีประสบการณ์แล้วขับไม่ง่ายเลยแต่เห็นพริตตี้สาวกลุ่มนี้โชว์ลีลาการขับขี่ซาเล้งแล้วเหมือนของง่ายไปเลยครับโดยน้องแนทพริตตี้สาวมือรับทุเรียนบอกว่าเคยรับทุเรียนมาก่อนแต่ตนเพิ่งหัดทำได้ไม่นานและที่มาสวนนี้ก็รู้สึกว่าต้นทุเรียนสูงดีตนจึงอยากจะลองรับลูกทุเรียนดูเพราะน่าตื่นเต้นดีและวันนี้ตนก็รับทุเรียนจนหมดต้นไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรเลยพร้อมกันนี้ยังบอกว่าพวกตนทั้งหมดเป็นหางเครื่องแดนเซอร์วงดนตรีต้นอ้ออยู่ที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีหลังจากว่างเว้นงานคอนเสิร์ตเป็นแดนเซอร์แล้วจึงพากันรับงานจ้างพิเศษหารายได้เพิ่มเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวอีกทางหนึ่งและถือว่าเป็นงานสุจริตที่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวจึงได้รวมกลุ่มกันรับจ้างงานดังกล่าวนี้ขณะที่นายสนองตรงชื่นหรือว่าป่าต้อยวัย ห้าสิบสี่ ปีเจ้าของสวนทุเรียนป่าต้อยบอกว่าวันนี้ตนได้ตัดทุเรียนเป็นวันสุดท้ายเป็นการปิดสวนทุเรียนในปีนี้หลังจากทำสวนทุเรียนมาทั้งปีแล้วเลยให้น้องๆสาวพริตตี้มาช่วยแล้วก็ร่วมสนุกสนานกันและให้คนงานมีชีวิตชีวาส่วนน้องๆอยากมาสัมผัสกับลูกทุเรียนก็เลยตัดแล้วก็รับลูกทุเรียนที่สวนถ้าปีหน้าราคาทุเรียนดีตนก็จะจัดแบบนี้อีกวันนี้ตนรู้สึกดีใจที่มีสาวพริตตี้มาช่วยทำให้บรรยากาศสดชื่นขึ้นเยอะเพราะช่วงนี้อากาศก็ร้อนจริงๆสำหรับสาวพริตตี้ที่มาร่วมแจมตัดทุเรียนและรับลูกทุเรียนในครั้งนี้มีด้วยกันทั้งหมดสี่คนครับก็มีน้องแอนคนขึ้นกระเช้าตัดทุเรียนน้องแนทคนรับลูกทุเรียนที่โยนลงมาจากต้นและน้องปลายรวมไปถึงน้องมิกช่วยกันเก็บทุเรียนลงเข่งครับ
อ่าชอบสนุกชอบสนุกเออชอบทุเรียนอยู่แล้วโอเค
ใช่ค่ะ พี่เขาตื่นเต้นดีไง
อ่าครับครับ
แล้ววันนี้จะมีใครขึ้นต้นไหมครับ
มีค่ะ
ก็ก็คือเป็นเพื่อนเราเอง
ใช่ค่ะ เพื่อนหนู
อืมครับ
ระหว่างระหว่างรับทุเรียนกับรับรักเนี่ยอันไหนจะ
ขอรับรักดีกว่า
อืม
<laughs>
ครับ
ครับจัดงานเรื่องการปิดสวน
ครับ
เพราะเราทำมานานและเหนื่อยประสบความสำเร็จ
อ่า อ่า
เลยเอาน้องๆมา ช่วย
สนุกสนานกัน
สนุกสนาน
อืมแล้วน้อง
เพื่อให้คนงานมีชีวิตชีวา
อ๋อครับ
อ่า
แล้วนี่น้องๆเขาอยากจะสัมผัส
อ่าเขาอยากสัมผัสทุเรียน
ชีวิตชาวสวน อืม
เขามารับมาตัด
เราจัดแบบนี้ทุกปีไหมครับ
ก็ อาจมีราคาดีๆทำได้ทำทุกปีครับ
อืม